งบบานปลายเกิดจากอะไรอ่ะผมให้ 3 เทคนิค 3 วิธีนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า อันแรกเลยเนี่ยคำว่างบบานปลายเนี่ยคุณต้องย้อนไปดูครับว่าไอ้งบประมาณที่คุณตั้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยมัน effective ไหมมันเป็นจริงหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยโอ้ยผมมีงบล้านหนึ่งโอ้โหอยากจะได้เต็มที่ไปหมดเลย มันก็ไม่สามารถเป็นไปจริงได้ถูกไหมฮะดังนั้นเองอันดับแรกก่อน คุณอาจจะต้องตั้งงบประมาณที่มันเป็นความจริงก่อนนะฮะอันที่หนึ่งนะเมื่อเป็นความจริงแล้วอันที่สองนะครับ คือปกติแล้วไอ้คำว่างบบานปลายเนี่ยมักจะบานเกิดจากสาเหตุก็คือหนึ่งเลย ข้อมูลไม่สรุปนะฮะข้อมูลเช่น รอสรุปแบบระบุภายหลัง หรือบางทีเนี่ยดีไซเนอร์สเปคไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วออกแบบมาเพื่อจะมาสร้างปีนี้ บางอย่างเนี่ยวัสดุมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ของเก่าก็ไม่มีพอไปเทียบเจ้าของก็เดินไปหยิบตัวอย่างเก่าไปดูปุ๊บน่าเหลือบไปเห็นอันใหม่เฮ้ยสวยกว่าเดิม แพงกว่าหน่อยน่า คุณลืมไปนะครับ พื้นบ้านคุณเนี่ยแพงกว่าหน่อยสมมติแพงกว่าตารางเมตรละ300นะฮะบ้านคุณตีสักประมาณ 500 ตารางเมตรคูณไปก็เท่าไหร่แล้ว คุณเห็นอะไรไหมครับ เพราะฉะนั้นอันที่สองก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จะต้อง ควบคุมงบประมาณให้คิดไว้เลยครับว่าตัวงบประมาณที่เราต้องใช้ซื้อวัสดุซื้ออุปกรณ์เนี่ยต้องพยายามให้ เป็นไปตามงบประมาณที่เราวางไว้นะฮะไม่ใช่ถึงเวลาจะทำทีหนึ่งก็ไปเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ และสุดท้ายเลยนะครับ สิ่งที่มีปัญหามากๆเลยคือ ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเช่น พวกของขาดนะฮะของเนี่ยมันไม่พอดีกับแรงงาน บางทีเราไปเลือกไว้ของหมดต้องรอสั่งแรงงานมาของไม่มี พวกนี้แหละครับมันจะทำให้งบประมาณเนี่ยมันบวม เพราะอะไรรู้ไหมฮะช่างมาแล้วรอบหนึ่งของยังไม่มานู่นนี่นั่น สุดท้ายขึ้นมาคุณต้องเรียกช่าง พอเรียกช่างสองทีรู้สึกเฮ้ยไม่ไหวแล้วโอ้โหบ้านหลังนี้เนี่ยงานไม่ได้เอารอไปต่างคนต่างรอ แล้วสุดท้ายนู่นครับมี due date คุณจะเร่งงานไงเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเนี่ยแหละครับนี่คือปัญหาเพราะฉะนั้น 3 สิ่งนี้ผมอยากให้คุณค่อยๆคิดนะฮะวาง step by step เลย แล้วผมมั่นใจว่ามันก็จะคุมงบประมาณของคุณได้แน่นอนครับ